สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีปีใหม่เลยจ้าเด้อ
สวัสดีปีใหม่ทุกคน
หายไปโดนหายไปโดน
หายไปดนหายไปดนจักกี้จักกี้ทุกคน
อัน แวนให้น้ำยาล้างเล็บอะจ้ะความใส่อันคอมพิวเตอร์กับอัน โทรศัพท์เนี่ยจ้ะหัวเราะ มันเสียหมดเลยจ้ะเสียไปไปซื้อใหม่ ไปซื้อใหม่แล้วบานนี้ เขา YouTube อะจ้ะแหวนลืม password <laughs> จักจดไว้ใส่จ้ะหาหาจนมาเขาก็พ่อจ้ะมื้อนี้ก็เลยได้เฮ็ดคลิปลง
<laughs>
YouTube อ่ะจ้ะ มาจ้ะมื้อนี้เขามากินขนมจีนน้ำกันจ้ะขนมจีนน้ำยาปลาตีนไก่จ้ะใส่ลูกชิ้นปลาน้ำจ้ะ
แต่ฝรั่งกินขนมจีนอันเดียว ไม่กินตีนไก่
เอาจ้ะบาท
สองบาทสามบาทก็ได้
โอ้ยสองบาทสามบาทก็ไม่ขายหรอก
มาขาย
ไม่ขาย ต้องเอาเยอะๆซื้อน่ะนะ
แต่ห้าบาท
ห้าบาทก็ไม่ขายเดี๋ยวนี้ของมันเป็นแพง <laughs> ของแพงเดี๋ยวนี้ ต้องซื้อเยอะๆสิบบาทยี่สิบบาทนู่น ลูกชิ้นกี่ลูก
สามอันพอ
แม่ค้าใจดีให้สี่ลูก
<laughs> หนึ่งลูกฟรีอ่ะ
นี่จ้ะขนมจีนน้ำยาตีนไก่จ้ะนี่จ้ะ
อ๋อนี่
ถือดีน้องหก
อ๋อนี่กันฝรั่งสัก
ของฝรั่งของแฟนใส่ถาดจ้ะนี่ ของแฟนใส่ถาดกินเลย กินหลายๆ
<laughs>
ของเราเองเฮ็ดเองทำเองจ้ะของแหวนจ้ะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วตักน้ำยาหาดก่อน
อืม
เฮ็ดบ่เผ็ดจ้ะ เดี๋ยวบอกสิดากินบ่ได้
ปั๊บกินไป <laughs> กินทับ
กินกินใส่ถาดกินแบบนี้แหละ เห็นไหมเขาจะเรียกกินโชว์เหรอ
<laughs>
<laughs> นี่เพราะละ โซ่หลายเดี๋ยวคนเขาด่า ใส่พริกป่นน้ำจ้ะนี่ โอ้ สุดยอด
โอ้ แซ่บแซ่บ
สุดยอดบอกสิ
สุดยอดแซ่บแซ่บ
กินเลยบอกสิดา
กินเลยกินเลยกินเลย
เฮ้ยอยากจะไม่ได้กินเนาะเอาพริกบ่
บอ <laughs> Keine
พริกป่นพริกป่น
keine Pick keine Pick.
พริกป่นจ้ะของปีของพี่กายอะจ้ะ เบิดละจ้ะได้ซ้ำนี่ไม่ได้พริกหลายจ้ะไม่มีพริกกินเลยจ้ะ ใส่มือดีกว่าจ้ะ
โอ้เนี่ยแซ่บแซ่บ
แม่ล้างมือละ เป็นไหน
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวก็ได้ใส่มือกับให้ขยำก่อนจ้ะให้ข้นก่อนจ้ะ
อืมอืมอืม
ใส่ถ่ายนั่งซาใจ มาจ้ะเนาะมาได้จ้ะเด้อ บอกก็ยังมาได้ค่ะเด้อนะ
เดี๋ยวกันเลยเดี๋ยวกันเลย
<laughs>
อันนี้เป็นปลาลูกปลาลูกชิ้นปลาเหรอ
ลูกชิ้นปลาอ่ะ
ลูกชิ้นปลา
ก็ได้เข้า YouTube หลายมือสงสนน้ำหนาเนาะ
<laughs>
จักจดไปใส่จะรหัส password อะไรหาบ่พอ
ลืมโค้ดนะ
ลืมโค้ดจ้ะเข้าข้างใน YouTube บ่ได้ เพราะว่าเขาซื้อเครื่องใหม่เขาก็อัปโหลดใหม่เนาะจ้ะเนาะก็เข้าไว้ข้างใน มันก็เขาเขียน อีเมลเขียน password ข้างในเขาไปไหมอ่ะจ้ะ แหวนก็ลืมอ่ะจ้ะ จักเอาไปเสี่ยงไว้ใส่ จดไว้เสี่ยงไว้ดีไหมจ้ะหาว่าพ่อ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด YouTube หลายมือจ้ะ
<laughs>
<laughs> หากันจนว่า มาแต่แซ่บจ้ะบักทั่วผักมีบักทั่วมะเขือจ้ะไปร้านไทยมาจากได้บักเขือ สลัดไข่ต้มแล้วก็ถั่วงอกจ้ะถั่วงอกเด็ดตีนออกจ้ะงามๆข้าวขาวจ้ะเขาเด็ดตีนออกแล้วก็ให้ความสะอาดล้างงามๆจ้ะ อืมมาจ้ะมา แซ่บบ่บอกเสียดายเป็นไหนเนี่ย
อืม ยัง
เป็นไหน
แซ่บแซ่บ
หอมแดงจากสวนจ้ะเบิดละ
บักเสียดายกินขนมชิ้น อันเดียว กับลูกชิ้นปลา
อืม น้องธิดากินขนมจีนอันเดียวกับลูกชิ้นปลาสั่น เป็นใบเพื่อน ธิดาบอกกินตีนไก่
อืมบ่ บ่ อ้าย บ้านไหน
กินดีๆกินแล้วจ้ะ อืม สดน้ำแล้วแซ่บจะแซ่บ
อือฮึ แซ่บกับแซ่บอย่าว่าคนไทย Lecker, lecker.
ไม่ได้กินโดนและจ้ะแซ่บ ทั่ว แซ่บมาก
ถั่วงอก
อืม
อ๋อ คนไทยทอดกับสปาเกตตี
อืม
กินทอดกับสปาเกตตี <laughs> อ๋อ โอ้ บักสดาเฮียขนาดนี้
หิวอะเนาะ
<laughs>
หิวข้าว มาใส่มือเนี่ย
บ่
สดน้ำ
Ja. ต้มไหม อะไรเป็นสุก
ไม่ต้ม
อ่ะ น้ำมาต้ม
พ่อปู่แม่ย่าทุกคนสบายดีจ้ะ
พ่อกับแม่สบายอย่าง แข็งแรงด้วย
ใส่พริกป่นไปช้อน ช้อนนิดๆนึงเผ็ดเลยเนาะ โอ้ เผ็ดขนาดนี้
คนไทย เกมสีแดงแล้ว
แก้มสีแดงแล้วสันดา
<laughs>
น้าเผ็ด โอ้เสียดายให้กินเก่งแท้ ไก่เบิดอ่ะ
อืม
จับปะ ไม่ได้พากินดนหรอขนมจีน
ใส่เยอะๆเมีย
ใส่ที่ไหนเยอะนิดเดียว
แซ่บขนาดนี้แซ่บขนาดไหนฮะคนไทยฮะ
แซ่บสิ
แซ่บอีหลี
อืม ไปซื้อของมาบ่ว่าร้านไทยบ่ว่า ร้านฝรั่งแพงเบิดจากของขึ้น ของขึ้นราคาจ้ะ
ทุกอย่างแพงแพงนะที่นี่
โอ้ยเผ็ดจ้ะแซ่บพร้อม อืม
หมดแล้วคุณฝรั่ง
เก่งเก่ง
เอ็มแล้วด้วย แบบนี้แซ่บแซ่บอะ
อืม อิ่มยัง
อิ่มแล้ว
น้องสิดาอิ่มแล้วจ้ะน้องสิดาสิไปเล่นเกม
อย่าเล่นเกม
จะข้ามก่อน
<laughs> แซ่บขนาดนี้
ใช่แบบเนาะ
โอเคทุกคน อันนี้มีแค่นี้ของคนไทยกับฝรั่ง ตามฝรั่งพูดบายบาย
ย่านจะไปไปเล่นเกมแพ้จ้ะ ต้องขอร้อง
<laughs>
คนละคนชอบใจตบมือ
ทำไมคุณรู้คนไทย
ชอบใจเนาะ
อย่าไปเล่นเกมฝรั่ง
ชอบใจหลาย ไปไปจ้ะไปแล้วจ้ะเดี๋ยวไปไปเล่นเกมแล้วใจจะขาดก่อน <laughs>
<laughs>
โอเคค่ะ
สวัสดีครับครับครับทุกคนที่ดูคลิปคนไทยกับฝรั่ง
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะคะเด้อ
ตะกะเรตะกะเร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อิ่มแล้วขี้ข้านเนาะ
<laughs> ไปเล่นเกมก่อนไปเล่นเกมก่อน
อิ่มแล้วขี้ค้าน
ไปเล่นเกมก่อน